สวยมาก ขึ้นกระเช้ามีน้ำตกให้ดูด้วยโห สุดยอด น้ำตก โอ้
صوري من هنا هذا وشوفي.
สวยมาก แต่กระจกข้างนอกอ่ะมัน โดนฝนมันก็เลย บังทิวทัศน์ที่สวยงาม อืม
Tinh hoa Ba Na Hills là niềm tự hào và là biểu tượng của du lịch Việt, được World Travel Awards sáu năm liên tiếp trao tặng danh hiệu công viên chủ đề hàng đầu châu Á.
สวย นี่คือความสวยของธรรมชาติ
Quý khách đang trên hệ thống
ว้าว
Và bằng
ว้าว เขาบอกเป็น เคเบิลคาร์ กระเช้าลอยฟ้าที่ยาวที่สุดในโลกที่ดานังนี่แหละ
Chào mừng quý khách đang đến.
والله ترى المول
พาดนั่น น่ะ
المول اللي من تحت وفوق بي واحد و بي اثنين.
พาดกันมาสูง
في هذا من ثلاث اللي هو
ปื้อนี่แหละที่เขาบอกว่า
أربعة وعشرين hours.
กระเช้าลอยฟ้าที่แบบยาวที่สุดในโลก
بهارات ابى أشوف
โอ้
لوفر
ดูดิ
لوفر station.
สุดลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตา
يعني الأحمر كله أصلا مطعم ما هو
หมอกบนเขา ขึ้นมาสูงมาก
آه ال attraction بس ليلة من واحد
เย็นเลยที นี้ เย็นเป็นน้ำแข็งเลย
إلى سبعة ثمانية تسعة عشرة.
โรงแรมบนเขาสูง โอ้ สุดยอดเลย เวียดนาม เนี่ยเขาสุดยอดเขาสูงเลยเนี่ยดูดิ
ورجعني ابراج.
โอ้ โห พอมาบนเขาแล้วฝนตกปล่อยๆครับท่าน ดูสิ ดูดิโอ้ไม่ทำไมมีฝนอ่ะ สวย โอ้ฝนตกครับท่าน ฝน โอ้ ดูสิ โอ้โห เราจะเดิน โอ้โห สวย สวยมาก แต่ว่า ฝน นี้จะไปถ่ายรูปที่ Golden Bridge ที่ว่าเป็นรูปมือ ต้องมาขึ้น กระเช้าอีกอันหนึ่ง มาถึงแล้ว ว้าว สวย ไฮไลท์ของดานังเวียดนาม ว้าว สุดยอด ฝนปล่อยๆนะ โอ้ก็ว้าวมาก ยอด สุดยอดนะจ๊ะ ข้างล่าง ไม่เห็นอะไรเลย
दो आदमी लोग काफी आ रहे हैं।
Not that much big, but wait, wait, wait. A lot of people are there.
동생 이거 흘렸나 봐. 뭘? 이거 없어.
สวยมาก ป่าดอกท้อหรือเปล่าเนี่ย โอ้ สวยอ่ะ จะไม่ให้ธุรกิจบูมได้ไง โอ้โห เหมือน หนังจีนที่แบบว่า มีป่าดอกท้อมี อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อุ้ยสวยใหม่ก็สวยมาก ที่แบบว่า โอ้ สวย ว้าว สุดยอดมาก ดานัง เวียดนาม โอ้ เหมือนอยู่ในหนังเทพนิยายจีนเลย ท้องฟ้าโปร่งใสแล้ว ตอนนี้คือลมนะ คือตอนนี้ท้องฟ้าโปร่งใสมากค่ะ ตอดขึ้นไป หมอกฝน โอ้ย สุดยอดคุ้มค่า โอ้ ท้องฟ้าโปร่งใส